MK Auto Review ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรีวิวรถยนต์สุดล้ำสมัย ที่นี่เรานำเสนอเนื้อหาที่เจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์คอนเซปต์ที่หลายคนจับตามองอย่าง สองพันยี่สิบหก Hummer H สอง Concept ที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ที่ทั้งล้ำสมัย แข็งแกร่งและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยระบบพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Hummer H สอง Concept สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ยังคงความบึกบึนตามสไตล์ Hummer แต่ได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเน้นเส้นสายตัวถังเหลี่ยมคมเฉียบ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำสมัยโครงสร้างภายนอกยังคงให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง เหมาะสำหรับการลุยทุกสภาพเส้นทาง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่พร้อมรับมือกับทุกการขับเคลื่อนทั้งบนถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด หลังคาดีไซน์แบบเรียบสามารถติดตั้งแผงโซล่าร์เพื่อเสริมพลังงานไฟฟ้าได้อีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Hummer H สอง ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้หรูหราและใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและการระบายอากาศ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง มาพร้อมระบบจดจำตำแหน่งผู้ขับพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันดีไซน์ล้ำพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบ ด้านหน้าเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับควบคุมระบบต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศระบบเสียงหรือระบบนำทาง จี พี เอส ที่แม่นยำรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ขุมพลังของ Hummer H สอง Concept เป็นระบบไฟฟ้าล้วนใช้มอเตอร์คู่ที่ให้พละกำลังรวมกว่า หกร้อย แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะ ทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในไม่เกิน สี่ วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ระบบช่วงล่างใช้เทคโนโลยี Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และยังให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมเมื่อขับบนทางขรุขระ ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ที่ไม่เพียงแต่ให้ความปลอดภัยสูง ยังช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ระหว่างเบรกอีกด้วย ในด้านความปลอดภัย Hummer H สอง Concept มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มมุมมองในการขับขี่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยให้มั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง Hummer H สอง Concept สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาของตำนานที่ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการลุยทางออฟโรดได้จริง พร้อมดีไซน์ภายในที่หรูหราตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นยานยนต์แต่ยังสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ขับที่รักอิสระและต้องการความแตกต่างอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบรีวิวรถยนต์แบบละเอียดและทันสมัยแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง MK Auto Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตยานยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป